หากพูดถึงการเดินทางเพื่อข้ามเวลาไปสู่อนาคตในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า หรือย้อนอดีตกลับไปสู่ยุคไดโนเสาร์อันโหดร้ายแล้ว ภาพของเครื่องย้อนเวลาหรือที่เรามักนิยมเรียกกันว่า Time Machine ก็คงจะปรากฏขึ้นมาในห้วงความคิดของเรา แต่พาหนะเช่นนี้จะพาเราเดินทางไปในสายธารแห่งกาลเวลาได้จริงหรือไม่ เชิญหาคำตอบได้ใน ไทม์แมชชีน ยานข้ามเวลา ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี หนึ่ง การเดินทางผ่านรูหนอน หากเรามองเวลาเป็นเส้นตรง มันก็จะเดินทางจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน และตรงต่อไปสู่อนาคตอย่างไม่สิ้นสุดแต่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชื่อก้องโลกได้กล่าวเอาไว้ว่า ปริภูมิสามมิติในจักรวาลประกอบไปด้วยความกว้าง ความยาว ความสูง และมีเวลาประกอบอยู่ด้วยเป็นมิติที่สี่อย่างไม่อาจแยกจากกันได้ ดังนั้นแล้วถ้าเราสามารถพับมิติที่สี่หรือเวลาในช่วงหนึ่ง ลงมาพบกับเวลาในอีกช่วงหนึ่งได้แล้ว ก็จะเกิดทางลัดระหว่างช่วงเวลาทั้งสองขึ้นมา ซึ่งทางลัดนี้เรียกว่ารูหนอนหรือเวิร์มโฮลนั่นเอง รูหนอนนี้อาจจะมีอยู่ทั่วทั้งจักรวาลและปากทางของรูหนอนข้างหนึ่งก็อาจจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลจากโลกไปเป็นระยะทางหลายล้านปีแสงก็เป็นได้ ซึ่งก็ยังไม่มีใครทราบอย่างแน่นอนนะครับว่าถ้าเราเดินทางเข้าไปในรูหนอนด้านหนึ่งแล้วเราจะไปโผล่จากรูหนอนอีกด้านหนึ่งในยุคสมัยหรือห้วงเวลาใด นอกจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ว่ารูหนอนนี้จะมีความมั่นคงเพียงใดมันอาจจะยุบตัวลงมาบดขยี้ผู้ที่กำลังเดินทางอยู่ในรูหนอนนี้ก็เป็นได้ ซึ่งในเรื่องนี้นั้นศาสตราจารย์ทามาราเดวิส นักจักรวาลวิทยาจากมหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า การที่จะตรึงให้รูหนอนคงสภาพเอาไว้ได้นั้น จะต้องใช้พลังงานมืด dark energy ซึ่งเป็นสิ่งต่อต้านการยุบตัวของรูหนอน หากว่าเราจะสามารถค้นพบพลังงานชนิดนี้ได้ และรู้ถึงวิธีการที่จะนำมาใช้ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็จะสามารถเดินทางข้ามจากช่วงเวลาหนึ่งไปสู่อีกช่วงเวลาหนึ่งได้ สอง การบิดกาลและเวลาเป็นวงกลมของศาสตราจารย์ Ronald Mallett นอกจากทฤษฎีการเดินทางข้ามเวลาของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์แล้ว ศาสตราจารย์ Ronald Mallett แห่งมหาวิทยาลัยคอนเนคติคัลประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาปรารถนาที่จะย้อนเวลากลับไปพบกับผู้เป็นพ่อ ซึ่งเสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็ก ก็ได้นำเสนอทฤษฎีของการเดินทางข้ามเวลาขึ้นมาอีกหนึ่งทฤษฎี กล่าวคือเขาเชื่อว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นคือสิ่งที่เป็นไปได้ และท่านศาสตราจารย์มาเลตก็สามารถสาธิตถึงทฤษฎีของเขาให้ดูได้อีกด้วย โดยเขายิงแสงเลเซอร์ให้หมุนเป็นวงกลมในอุปกรณ์ที่เขาทำขึ้นมาเป็นพิเศษและภายในวงแหวนของแสงเลเซอร์นี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าปริภูมิประกอบอยู่ด้วย ซึ่งหากสามารถทำให้ปริภูมิและเวลามีความเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดได้แล้ว เราก็จะสามารถทำให้เวลาในวงแหวนเลเซอร์นี้เปลี่ยนไปด้วย และเวลาก็จะหมุนวนจากอดีตไปสู่อนาคต และกลับคืนสู่อดีตได้อีกครั้ง ซึ่งวิธีการนี้ต้องใช้พลังงานที่สูงมาก นอกจากนั้นก็ยังต้องมีวิธีที่จะย่อวัตถุหรือสรรพสิ่งที่จะเดินทางข้ามเวลาให้มีขนาดเล็กเพียงแค่ไมโครเท่านั้น ซึ่งในทฤษฎีของศาสตราจารย์ Mallett ก็แตกต่างจากทฤษฎีของ einstein ที่ว่าเวลาจะวิ่งเป็นเส้นตรงจากอดีตมาสู่ปัจจุบันและไปสู่อนาคต สาม ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการเดินทางข้ามเวลา แม้ว่าจะมีนักฟิสิกส์หลายท่านจุดประกายแห่งความหวังในการที่เราสามารถเดินทางข้ามเวลาเอาไว้อย่างสวยหรู แต่กระนั้นก็ยังมีนักฟิสิกส์อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการเดินทางข้ามเวลา ดังที่ปรากฏว่านายเอ็ดดี้ ฟาฮี นักฟิสิกส์แถวหน้าและดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฟิสิกส์เชิงทฤษฎีแห่งสถาบัน เอ็ม ไอ ที ออกมาประกาศอย่างแข็งขันนะครับว่าเราไม่สามารถเดินทางข้ามห้วงเวลาได้ โดยเขาได้กล่าวเอาไว้ว่ากฎทางฟิสิกส์มีการป้องกันอย่างเหนียวแน่นที่จะไม่ให้คุณเดินทางข้ามเวลาได้ นอกจากนั้นฟาฮีและเพื่อนร่วมงานของเขาอีกหลายคนที่สถาบัน เอ็ม ไอ ที ก็ยังแสดงความเห็นเกี่ยวกับการสร้างยานไทม์แมชชีนด้วยทฤษฎีสตริงจักรวาลของจอห์นริชาร์ดกอตนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์แห่งสถาบันพรินสตันว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเรายังไม่รู้ว่าจะนำวัสดุสิ่งใดหรือใช้กรรมวิธีใดมาสร้างยานพาหนะนี้ขึ้น นอกจากนั้นก็ยังต้องใช้พลังงานมากถึงครึ่งของจักรวาลในการสร้างไทม์แมชชีนอีกด้วย สี่ นักเดินทางข้ามเวลามีจริงหรือไม่ อาจมีผู้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหากมนุษย์ในอนาคตสามารถประดิษฐ์ไทม์แมชชีนขึ้นได้แล้ว เหตุใดจึงไม่มีนักท่องกาลเวลาเดินทางย้อนกลับมาในยุคปัจจุบันของเรา ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้สองแนวทาง กล่าวคือ แนวทางแรกแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยไปนานเพียงใดก็ตาม แต่มนุษย์ก็ไม่สามารถสร้างไทม์แมชชีนขึ้นมาได้สิ่งต่างๆยังคงเป็นเพียงทฤษฎีที่ปรากฏอยู่บนหน้ากระดาษหรือภายในจอคอมพิวเตอร์เท่านั้น แนวทางที่สองมนุษย์สามารถพัฒนาทฤษฎีของการสร้างเครื่องย้อนเวลาได้สำเร็จ แต่ด้วยความที่ว่าผู้ที่จะเดินทางท่องไปในกาลเวลานั้นต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูง โดยที่บุคคลนั้นต้องไม่ไปเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆในอดีต ซึ่งอาจส่งผลต่ออนาคต ดังนั้นแล้วเมื่อคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ การสร้างไทม์แมชชีนจึงอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องห้ามในอนาคต แม้ว่าในทุกวันนี้จะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่ามีนักเดินทางข้ามเวลานั่งไทม์แมชชีนย้อนเวลากลับมาในยุคสมัยของเราจริงหรือไม่ แต่ก็มีเรื่องแปลกๆที่น่าจะคิดว่าอาจจะมีนักท่องเวลาที่ย้อนเวลามาในยุคสมัยของเราดังนี้ หนึ่ง สุภาพสตรีปริศนาในภาพยนตร์ของชาลีแชปลิน ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของชาลีแชปลินที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นั้นปรากฏว่ามีผู้สังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเดินเข้ามาร่วมฉากกำลังแนบวัตถุบางอย่างไว้กับหูและพูดออกมาราวกับว่าเธอกำลังสนทนาผ่านโทรศัพท์มือถือซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารประเภทนี้เนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกนั้นถูกประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมาร์ติน คูเปอร์ซึ่งเป็นเวลาอีก สี่สิบห้า ปีหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉาย แม้ว่าจะมีการตีความลักษณะของสุภาพสตรีผู้นี้ไปอย่างมากมายนะครับว่าเธอเป็นนักท่องกาลเวลาจริงหรือไม่แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็มีผู้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าสิ่งที่สุภาพสตรีนี้ยกขึ้นแนบหูน่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยฟังเท่านั้น สอง นักเทรดหุ้นจากอนาคต มีเรื่องล่ำลือออกมาจากวงการตลาดหลักทรัพย์นะครับว่านายแอนดรูว์ คาวซินถูกจับกุมในข้อหาร่ำรวยผิดปกติจากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์วอลล์สตรีทของสหรัฐอเมริกา โดยนายคาวซินเริ่มต้นลงทุนซื้อขายหุ้นด้วยเงินเพียง แปดร้อย ดอลลาร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เขาก็สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ โดยที่นายคาวซินกล่าวว่าเขาเป็นผู้ที่เดินทางย้อนเวลามาจากปี สองพันสองร้อยห้าสิบหก จึงรู้ข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์ในแต่ละตัวมาก่อน ทำให้เขานั้นสามารถทำกำไรจากตลาดหลักทรัพย์ได้เป็นจำนวนมหาศาลภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ แม้ว่านายแอนดรูว์ คาวซินจะกล่าวไว้อย่างนี้ แต่เรื่องราวของเขานั้นก็น่าจะเป็นข่าวโคมลอยที่มาจากสื่อที่ไม่อาจเชื่อถือได้ นอกจากนั้นก็ยังไม่ปรากฏข้อมูลของเขาในฐานข้อมูลของทางการและสำนักงานตลาดหลักทรัพย์อีกด้วย มนุษย์จะสามารถสร้าง ไทม์แมชชีน หรือค้นหาวิธีการอันปลอดภัยที่จะเดินทางข้ามเวลาได้หรือไม่ คือสิ่งที่ท้าทายความสามารถของบรรดานักวิทยาศาสตร์ เราคงทำได้แต่เพียงรอคอยให้ทฤษฎีและแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตกผลึกจนกระทั่งสามารถนำไปใช้จริงได้เท่านั้น แต่ในเมื่อวันนี้เรายังไม่มียานพาหนะที่จะพาเราเดินทางกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆในอดีต การทำปัจจุบันให้เต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดที่ส่งผลต่ออนาคต ก็น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด และนี่คือทั้งหมดของ Time Machine ยานข้ามเวลาในคลิปนี้ครับ